ทุกคน ตอนนี้เวลา 6:30 นะ วันนี้เราสองคนจะพาทุกคนไปเล่นสกีนะ อยู่ที่เมืองวอนจู ดูเสื้อดิ เสื้อโคตรสะท้อนแสง
아, 추워, 씨.
ก็เอาไว้เดี๋ยวเราเจอกันที่ วอนจูเลยนะคะ เพราะว่าจะของีบก่อน ทุกคนตอนนี้เรามาถึงแล้วนะคะ ที่นี่หิมะตกพอดีเลยทุกคน คือที่บ้านเราหิมะไม่ตกนะ แต่ว่าที่นี่หิมะตกขาวหมดเลยดูดิ แต่ว่าไม่ได้ตกแรงนะ ก็ถือว่ายังเล่นสกีได้อยู่ ก็คือหลังจากนี้เราจะใช้กล้องตัวนี้ถ่ายไม่ได้แล้วทุกคน
Okay.
เพราะว่ามันน่าจะลำบากในการเล่นสกีนิดนึง ไปกันดีกว่า Let's go
가자.
<laughs> ทุกคนเมื่อกี้เราไปเอารองเท้ากันมาคือรองเท้าแบบหนักมากอะจะบอกว่าไม่เคยเล่นสกีเลยนะ ไม่รู้ว่ามันเล่นไงเดอไทจูอาระ
어, 조금.
ทุกคนกว่าเราจะใส่รองเท้ากันได้คือตีกันไปแล้วรอบนึงนะ คือแบบใส่ยากมากตอนนี้เดินเหมือนเพนกวินนะทุกคน
아니, 거기.
โอเค
아이씨.
นี่คือคนที่จะสอนเราได้เหรอ เอาดีๆ ไหนสอนหน่อย ไหน อันนี้แปลว่าอะไร อะไรเหยียบ <laughs> ถามจริงๆ แต่ นี่คือ อย่างนี้จริงๆใช่ไหม มันอย่างนี้จริงๆเหรอ
야야야, 발을 밀어라. 야, 그렇게 하면 안 되지. 일어나. 빨리 일어나.
ทุกคนคือเยอะมากตอนนี้ ทุกคนคือเราอะขึ้นกระเช้าตีไม่ทันด้วยเพราะว่าเราเดินไม่เป็นอะเราตีมันเดินไม่รอมันเดินไม่ดูข้างหลังเลยอะแล้วเราก็เลยได้ขึ้นกระเช้าคนเดียวอะ โอ้ย ก็ วันนี้ของก็ลุงลังไปหมดทุกคน เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดูวิวตรงนี้นะสวยมาก แล้วตีมันก็ไปอยู่กับครอบครัวข้างหน้า มันไปอยู่กับแม่ลูกเขาแล้วนั่นคือพ่อแม่ลูกของเราฉันนั่นใครฉันนั่งคนเดียว มีคนทำร้ายหนู ทุกคนตอนนี้ได้เวลาข้าวเที่ยงของเราสองคนแล้วนะคะ ก็ไอ้ลานสกีอะข้างล่างมันจะมีร้านอาหารด้วยจริงๆมีโรงอาหารข้างในนะ แต่ว่าอยากได้บรรยากาศก็เลย เลือกที่จะกินข้างนอกตรงนี้มันก็จะมีร้านพวกแบบว่าต๊อกบกกีแล้วก็มีร้านแบบขนมหวานด้วยทุกคนแล้วก็มีแซนด์วิชแล้วก็มีแบบมินิมาร์ทอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวกินแซนด์วิชก่อนนะทุกคน เพราะว่าต๊อกบกกียังไม่เสร็จ
Okay.
딥 치즈 베이컨 토스트 하나 하고요. Grilled 불고기 하나요? 이거는 베이컨 딥 치즈 토스트. 와. 와. 빵이 바삭바삭해. Crunch.
ขอดูข้างในหน่อย อันนี้เบอร์ว้า ว้า เป็นไข่เบคอนแล้วก็ชีส ว้าว ของเราเป็นรสพลูโกกินะทุกคน เป็นเหมือน เนื้อเกาหลีอะเนื้อผัดซอสอะ มาถือแค่ โคเกลือ
봐봐.
เนี่ย เหมือนเบอร์เกอร์เลยทุกคน เหมือนไส้เบอร์เกอร์ แล้วก็มีไข่ มาให้ดู มีชีส มีกะหล่ำผัดซอส แล้วก็มีซอสบุโกกินะ แล้วก็มีหมู แล้วก็ไข่ แล้วก็ข้างล่างไข่น่าจะมีผักแตงกวาดอง อร่อย มันจะหวานหวานเค็มๆ เข้ากันหมดเลยในเนี้ย อร่อย ร้อนด้วยโอ้ หนาวๆกินอะไรแบบนี้โคตรอร่อยเลยทุกคนเพราะว่า
Okay.
มีร้านค้าเยอะเราต้องไปกินอีกเยอะ แต่นี่กินนี้ก่อน ท่ามกลางหิมะ 이뻐
음.
와, 분위기 너무 좋지.
분위기 너무 좋아. 저희는 타코야키 먹을 겁니다. 타코야키. 이게
ทุกคนมาแล้ว อ๋อ เขาก็จะต้องร้อนเท่ว่ะ
자.
가자.
어. 미쳤어? 4,500원? 그리고 안에 오징어 조금.
เราจะสั่งโอเด้งแล้วก็ลาโบกีนะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูหน้าตาเป็นยังไง
Okay.
ก็อร่อยทั้งสองอย่างแหละแล้วว่า ตอนนี้ค่ะเราช้ามากทุกคนเราต้องให้ตีเป็นคนไปสั่งทุกอย่างเลยอะอะไร เอ๊ะอ่ะชินจ้ะอันนี้จะเป็นการไถสกีรอบที่3ของเรานะทุกคน
Okay.
ขอจ้า let's go อังก็
ไปกัน
ไปกันเถอะ
ไปกันเถอะ
ทุกคนเราเก่งไหมเราถีบสกีเป็นแล้ว <laughs> กว่าจะปั่นเป็นได้ ทุกคนตอนนี้เราอยู่บนยอดที่สูงที่สุดของรีสอร์ทนี้นะ ก็คือโคตรสูงสูงกว่าที่เราคิดทุกคนคือตีมันมาบอกว่าเฮ้ยไม่สูงมากหรอกเรายังไม่ได้ขึ้นมาไงพอขึ้นมาคือแบบสูงมากอย่าจิกจิวะ
Okay.
야야, 일어나, 빨리 일어나야 돼.
Okay.
야, 일어나.
สั่งอาหารตู้ก่อนนะทุกคน
Okay.
เพราะว่าอยากกินน้ำซุปร้อนๆก็เลยต้องมาสั่งอาหารของโรงอาหารก่อน แล้วค่อยออกไปกิน street food ข้างนอก อันนี้จะเป็นระบบสั่งกดที่ตู้แล้วก็ไปรับตรงจุดตรงแต่ละร้านแต่ละร้านก็จะสะดวกมาก อันนี้เราสั่งเป็นจำปงทะเลจำปงก็คือต้มเส้นทะเลอะ
Okay.
แกงเผ็ดทะเลอะเรียกถูกเว้ย เรามาเริ่มกินที่จำปงก่อนนะทุกคนมันจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเกาหลีที่ซุปจะเป็นซุปทะเลแบบ เผ็ดอ่ะ เพราะว่าอากาศหนาวมากอยากซดน้ำร้อนๆ อ๋อ ชัวร์เลย สดชื่นนะทุกคนมันไม่ได้เย็นนะทุกคนมันร้อนแต่ว่ามันสดชื่น เผ็ดเผ็ดจืดๆอ่ะมันได้ความสดชื่น เปรี้ยวนิดนึงเพราะว่ามันมีกิมจิด้วย ขนมปัง ต่อไปเป็นฮอทดอกฮอทดอกที่เราสั่งมานะทุกคนข้างนอกมันจะเป็นมันฝรั่งนะที่เห็นเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมมันคือมันฝรั่ง ว้าว รสชาติอร่อยนะทุกคนมันเป็นไส้กรอกเกาหลีดีอย่างคือมันเป็นไส้กรอกที่แบบคุณภาพไม่ค่อยมีแป้งเยอะเท่าไหร่น้ำซอสอร่อยมาก หวานแล้วก็เผ็ดแต่ว่า มันไม่ร้อน
당연히 맛있지. 음.
근데 안 뜨거워.
<laughs> 맛있어.
맛있어. เป็นไงคะคุณ อร่อยปะ
음.
ทุกคน อันนี้เป็นแป้งครัวซอง แป้งตรงนี้เป็นแป้งครัวซอง อร่อยเหมือนอันนี้เลยอะ อะไรนะ แอนตี้แอนนะทุกคนเหมือนไส้กรอกของแอนตี้แอนเลย อร่อย ก็ถือว่า
<laughs> 뭐야? 야, 야, 털어, 여기다. 이렇게.
เวลากินเสร็จแล้วทุกคนเขาก็จะให้เราเอาถาดมาวางไว้ตรงนี้แล้วสายพานมันก็จะเต๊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 ะเข้าไปให้คุณป้าล้างจานที่ข้างหลัง แล้วก็สุดท้ายเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปซื้อขนมชื่อดังของที่นะเป็นขนมปังกระเทียม ไปดูรีวิวในเน็ตมาเขาบอกว่าอร่อยมากแต่ราคามันสูงมากทุกคนไม่รู้ไม่แน่ใจว่าเขาจะมีกล่องเล็กขายหรือเปล่านี่ก็มีอันเล็กขายนะทุกคน 4,200 วอนเจนเจนขนมปังกระเทียมชื่อดังของที่นี่ โคตรแพงเลยแพงมากเดี๋ยวเราออกไปกินที่รถกันทุกคน เพราะว่าตอนนี้ดึกมากแล้วไม่อยากกลับบ้านดึกมาก เพราะว่าตอนนี้ หิมะตก ขนมปังกระเทียม 5 ชิ้น 4,200 วอน เดี๋ยวคิดเป็นเงินไทยให้ตรง นี่คือหน้าตาขนมปังกระเทียมราคา 4,200 วอนนะทุกคน คน เป็นขนมปังกระเทียมที่แบบล้ำลึกตรงหน้ากระเทียมมันจะเป็นกรอบๆไม่ได้เป็นแบบ ขนมปังกระเทียมนุ่มๆเป็นแบบขนมปังกรอบอะรสกระเทียม
Okay.
แล้วเขาทาไส้แบบหนาทุกคนตรงนี้สีน้ำตาลข้างบนคือเคลือบแบบ เป็นกระเทียมหมดเลยนะ กินหมดคนเดียวเลยเหรอ
음.
다 먹을 거야? 너만? <laughs> 뭐 다 먹어?
아. 아이씨.
<laughs> เอาเป็นว่าวันนี้เราสองคนก็เหนื่อยกันมากทุกคนทั้งเล่นสกีทั้งมากินอาหารทั้งขับรถก็คือทั้งวันเลยใช้เวลากับทุกคนวันนี้ทั้งวันเลยก็ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะคะฝากทุกคนกดไลค์
Okay.
กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆของช่องเรานะคะ
nongtee.
ไม่ได้พูดเลย <laughs> เอาใหม่แล้วกลับมาพบกับเราที่ช่อง
nongtee.
พี่โคโค่วันนี้ไปก่อนนะคะ อันยอง
안녕.